สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวรรณ อัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好，这里是 TNN24 和新华社共同推出的放眼中国。เริ่มต้นกันวันนี้นะคะ นี้มีเรื่องราวของคุณป้าชาวจีนคนหนึ่งมาฝากกันค่ะ ที่คาดว่าคนที่รักสุนัขนะคะ จะต้องซาบซึ้งไปกับการกระทำของคุณป้าคนนี้แน่นอนค่ะ
หญิงชาวจีนคนหนึ่งในมณฑลเขอเป่ยทางตอนเหนือของจีนนะคะ เลี้ยงสุนัขจรจัด 200 ตัวด้วยเงินของตัวเองมาเป็นเวลา 6 ปี ซึ่งในช่วงแรกนั้นเธอเริ่มต้นด้วยการก่อตั้งองค์กรช่วยเหลือสุนัขเล็กๆของเธอเอง โดยมีสุนัขในความดูแลเพียงแค่ 10 ตัวเท่านั้น แต่หลังจากนั้นเธอก็ต้องหาที่ดูแลสุนัขพวกนี้ใหม่ เนื่องจากถูกร้องเรียนเรื่องเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านค่ะ เธอบอกว่าเพื่อนและญาติของเธอบางคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ของเธอ พวกเขาคิดว่าแทนที่จะเลี้ยงสุนัขเหล่านี้นะคะ เธอควรเอาเวลาไปอุปการะเด็กกำพร้าที่จะสามารถช่วยดูแลเธอในยามแก่เฒ่าจะดีกว่า แต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสุนัขที่เธอพบเจอ และดูแลพวกมันในทุกๆวัน จนขณะนี้นะคะ มีสุนัขในความดูแลของเธอทั้งหมดกว่า 200 ตัวแล้วล่ะค่ะ
คุณป้าคนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีน้ำใจต่อสัตว์อย่างสุนัขค่ะ โดยขณะนี้นะคะ เธอได้รวบรวมคนกว่า 800 คน เพื่อจะช่วยกันระดมทุนมาช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะนี้มีเรื่องราวของซื่อตาฟาหมิง หรือจตุรประดิษฐ์ของจีนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ทั้ง 4 ของจีนมาฝากกันด้วย เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ซื่อต้าฟ้าหมิง หรือจตุรประดิษฐ์ เป็นสิ่งประดิษฐ์สำคัญทั้ง 4 ของจีน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ส่งผลให้จีนเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียที่มีความเจริญรุ่งเรืองและทรงอิทธิพลมาอย่างยาวนาน ซึ่งสิ่งประดิษฐ์สำคัญทั้ง 4 นี้นะคะ ก็ได้แก่เข็มทิศ สิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดของจีน โดยพัฒนาจากเข็มแม่เหล็กที่ใช้ในการเดินเรือ ซึ่งต่อมานะคะ ชาวตะวันตกก็ได้นำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปใช้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือดินปืน ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีน อันมีความเชื่อมาจากการเผาไม้ไผ่ให้เกิดเสียงดัง เพื่อนำไปขับไล่ผีในป่า และยังมีบันทึกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเคมีสมัยจีนโบราณ ซึ่งมีคุณค่าอย่างมากด้วยค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือกระดาษที่แต่เดิมนั้นชาวจีนจะเขียนหนังสือลงบนแผ่นไม้ แต่ต่อมาก็เริ่มมีความคิดว่า มันไม่สะดวกนะคะ จึงเปลี่ยนไปเขียนลงบนผ้าไหมแทน แต่ก็สู้ราคาของผ้าไหมไม่ไหวค่ะ จึงได้มีการคิดค้นประดิษฐ์กระดาษขึ้นจากเศษไม้และเศษผ้านั่นเอง อย่างสุดท้ายนะคะก็คือการพิมพ์ เนื่องมาจากว่าจีนนั้นมีการเขียนตำราเยอะนะคะ จึงทำให้ต้องประดิษฐ์แท่นพิมพ์ขึ้น เพื่อความสะดวกต่อการจัดพิมพ์คัมภีร์ในสมัยนั้น ภายหลังก็พบว่าแท่นพิมพ์ของจีนนั้นมีประวัติการใช้มาอย่างยาวนานนะคะ นานกว่าของโจฮันกูเตนเบิร์กถึง 400 ปีเลยล่ะค่ะ
ซื่อต้าฟาหมิงหรือจตุรประดิษฐ์นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวจีนค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเกร็ดความรู้ที่ Eyes on China News นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำวิลล่าเดอะแบร์ค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 TNN24 和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ